ก็อยู่ในเกม เก็บชานั่นเองนะมั้ง โอเค คลิปผมจะยังไม่ได้คลิปหรอก เพราะพอเข้ามามันน่ากลัวนิดนึง ไป จะน่ากลัวเปล่าอะ ฮึบ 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 ก็ลงไป เกมนี้มีใครเล่นอยู่ไหม ไม่มี ไป กลัว ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค มีช้าง ช้าง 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 เสียง เสียง ปะ กลัว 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 เดี๋ยวจะไปตายใช่ไหม ได้แล้วเม็ดหนึ่ง อันนี้ง่ายสุด เตเป็นคนเล่นออปปี้เก่ง นิดหนึ่ง วิ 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 โอ้ย จุกจุกอะ ไปเลย มันไปได้ เย้ ฮะ อะไรอะ เอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เข้าไปได้เหรอ อ๋อ ขยับไม่ได้ เอา ออกแม่ง เล่นใหม่ดิ ไม่เสียงอย่างนั้นวะ เอาทำไมเป็นหน้าบูด ไป เอาตก ไม่เป็นเสียงน่ากลัวกลัวกลัว ไปได้อยู่คนเดียวโอเค จบ กลัว ไม่กลัวหนักกว่านี้ก็หรอ เอ้ามีทางแคบลงอ่ะ เอา ทำไมทางแคบลงอ่ะ ปึ๊บ เด อยากเล่นยากขึ้นวะเอ้ยเดี๋ยวมันหายด้วยเหรอ เร็ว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  เอาทำไมมันหายอ่ะ แล้ว คันหลังแป๊บ เดี๋ยว ฮะ คืออะไรอ่ะ ไม่คิดแปะ เว้ย เว้ยเดี๋ยว ตก มีชิปล็อกไปเนี่ย ไม่มีชิปล็อกก็เล่นยากเหรอ วิ แม่งเกม เกรียนคอยเลย มันบาปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไปเสี่ยงอย่างนั้นเนี่ย เย้ ได้แล้ว ไปเลย ตรงนี้สนุก เฮ้ย ทำไมมันห่างเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมกว้างขึ้น แอะ โอ้ ซูมเข้าก็ได้ ซูมเข้าเหมือนเดิม ว้าว โอ้ย จะเล่นยาก ไม่ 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 เอาที่สุด ไม่ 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 หยุด มา เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว สวยมาก โอ้ ไม่อยากไปอ่ะ ก็ได้ ก็ได้ ไม่ เอ๊ะ เข้าใจ ไป วิ อะไรอะ โอ้โห ขอให้เกมนี้ถูกแบนเถอะ มันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย อะ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่ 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 โอเค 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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ พอเราตายทำไมมันเพิ่มด้วยวะ ไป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  โอ้ยกลัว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 มาก เราจะไป ไหนต่อ ฮึบฮึบฮึบเย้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  โอ้ โอ้ย เอ๊ะ ลองเข้าก็ได้วะตรงนั้นไม่เป็นอะไร มีสภาพจากเกม แล้วก็ถูกแบน ถ้าผมถูกแบนก็เป็นแบบนี้แหละ ออก จะไม่ร้อนนะ แบ็คอีกแล้ว ไม่อยากเล่นอ่ะกลัวก็ได้ก็ได้ ไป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  กลัว มันจะไม่กลัวใช่ไหม ขอร้องเถอะ กลัว หลับตา ลุกแล้วเพื่อนมาเป็นเพื่อนหน่อย มาเร็วเพื่อน รอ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  กลัว มา เร็วมาเร็ว เราไปก่อนเลย ไป โอ้ย คนไทยเปล่าเนี่ย ไม่ต้องอยู่ ให้สูง ไปขึ้นแล้วเนี่ย โอ้โห ยากเลยอะ ช่วยเราด้วย คนไทยไหม คนไทยไหม ถ้าเพื่อนไม่ตอบก็ไม่ใช่ อะ ลื่น ว้าว เอาสกินเหรอ เอ้า ตายได้ไง เนี่ยมันน่ากลัว เอ้า กลัวแล้วก็ยังหัวร้อนอีกอะ อะไรเนี่ย ฮู้ เกมเกรียนกู